อครั้ง องค์สัมมาสัมพุทธะยังทรงพระชนชีพอยู่ ท่านได้ตรัสกับอานนท์ไว้ ว่าดูก่อนอานนท์เอ๋ยไม่ว่าบุคคลใดๆก็ตามถ้าฟังถ้อยคำของเราและปฏิบัติตามถ้อยคำของเราผู้นั้นก็ได้ของจริงและได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสาวกของเราอย่างแท้จริงถ้อยคำนี้บอกไว้ว่าอย่างไรคะ ฟังถ้อยคำของเราและปฏิบัติตามถ้อยคำของเรา ผู้นั้นก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสาวกของเราอย่างแท้จริง ถ้าสำหรับบุคคลใดๆก็ตามในโลกใบนี้นะคะฟังถ้อยคำขององค์สัมมาสัมพุทธะเพียงอย่างเดียว แต่ไม่ได้นำไปใช้หรือปฏิบัติตามในชีวิตบุคคลนั้นๆก็ไม่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสาวกของพระองค์สัมมาสัมพุทธะเช่นกัน นะคะแล้วก็นัยยะของคำว่า พระ สาวกสงฆ์ ก็ยังเป็นคนที่มีราคะมีตัณหามีโทสะจริงค่ะเข็มจะบอกได้เลยว่าเรื่องจริงค่ะเพราะว่ามันมีการคำในส่วนนัยยะของตรงนี้เข็มจะขยายความนิดนึง ปุถุชนคนใดก็ตาม ที่เล็งเห็นแล้ว ซึ่งความทุกข์ของกิเลสไม่ว่าจะเป็นความโลภความหลงโมหะโทสะอิสสา ความตระหนี่ อนิจจัง อนัตตา นั่นคือมูลเหตุแห่งการก่อเกิดความเป็นการปรุงแต่งอุปทานของการปรุงแต่งความคิดทั้งหมดทั้งมวลเมื่อเราเล็งเห็นได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้แล้ว บุคคลใดบุคคลหนึ่งที่เป็นผู้ชายเขาจึงตัดสินใจออกบวช เพื่ออะไรคะเพื่อหาหนทางแห่งการดับทุกข์ เพื่อได้ชื่อของการ อยากจะพ้นทุกข์แบบอย่างขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่าถามว่าคนที่ออกบวชหมดกิเลสหรือยังน่ะเหรอคะยังค่ะ และพระสงฆ์หลายรูปที่เป็นสาวกสงฆ์หลายรูปท่านก็รู้ว่าท่านต้องไปดับทุกข์มูลเหตุแห่งการเกิดกิเลสแห่งการปรุงแต่งอุปทานความคิด ความเชื่อมั่นความสุขทั้งปวงที่เป็นมูลเหตุแห่งคำว่าอุปทาน ทั้งหมด เพื่อดับอะไรคะ เพื่อดับ อิสสาโทสะโมหะ ราคะ และความตระหนี่ทีเหนียวของตัวเองทั้งหมด ที่จะนำมาซึ่งเป็นความคิดแห่งการเกิดอุปทานในชีวิต และดับทุกข์ในเรื่องของการหาข้ออ้างในการที่จะ ให้ตัวเองพ้นทุกข์นั่นเองนะคะถ้าบุคคลใดๆก็ตามที่เป็นปุถุชนธรรมดา ไปตำหนิพระสงฆ์ที่ออกบวชว่า จะไปสอนคนอื่นได้อย่างไรในเมื่อตัวเองยังไม่ละทุกข์ยังไม่ละราคะตัณหากิเลส เข็มต้องใช้ถ้อยคำแบบนี้นะคะก็คือว่า พระสงฆ์ที่ออกมาสอนเราเนี่ย บางทีท่านยังไม่ได้บริสุทธิ์เท่าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเรื่องจริง แต่ ฟังให้ดีนะคะท่านได้เข้าสู่ห้วงแห่งการ เข้าถึงแล้ว นั่นคืออะไรแปลว่าท่านผ่านข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้วและท่านผ่านมาได้ท่านเลยเอาคำนี้ การผ่านอุปสรรคเนี้ย คำพยานเนี้ย มาชี้แนะเรา มาส่งผ่านเราผู้เป็นสาวกแห่งการศรัทธาท่านเนี่ยแหละ ใช่ไหมคะเพราะว่าปัจจุบันนี้ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน ละโลกนี้ไปชุกเป็นกลับแล้วจริงไหมคะเป็นหลายพันปีแล้ว2,500 กว่าปีแล้ว เราจะไปหยิบจับถ้อยคำขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามาจากพระวจนะเลยเนี่ยบางทีเราดูห่างไกลไป พระสงฆ์สาวกนั้นๆที่เป็นเกจิดังๆ พระสงฆ์ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหลวงตาหลวงปู่ที่ท่านฝึกมาเนี่ยท่านเลยเอาคำเหล่านี้มาชี้แนะเราเพราะว่าท่านผ่านจุดนี้มาแล้ว ส่วนข้อใดที่ท่านยังไม่สามารถจะผ่านได้ ท่านก็ฝึกปฏิบัติตัวท่านเองอยู่ใช่ไหมคะท่านทำสิ่งใดพลาดไปท่านก็มากล่าวเตือนเราชี้แนะเราผู้เป็นสาวกศรัทธาในบารมีของท่านเพื่อให้เข้าใกล้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าทางแห่งการพ้นทุกข์อีกทีนึง ดังนั้นถ้ามนุษย์คนใดบอกว่า ไม่เชื่อพระสงฆ์หรอกพระสงฆ์ยังไม่บริสุทธิ์ฉันเชื่อในองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ผิดค่ะ แต่ท่านจงดำเนิน ฝึกปฏิบัติตามคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริง เพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกว่า มูลเหตุแห่งการเป็นสาวกคือต้องฟัง และปฏิบัติตามจึงจะได้ชื่อว่าเป็นสาวกของเราจริงๆใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราฟังเราไม่ได้ปฏิบัติตามแต่เรายังเอาถ้อยคำของท่านที่เรารู้มาเนี่ยที่เราฟังจากคนเชี่ยวชาญแล้วก็เอามาจากอาจารย์ครูเนี่ย แล้วเราก็เอาไปตำหนิติเตียนผู้อื่นเนี่ยเท่ากับว่าบุคคลคนนั้นยังไม่ได้เข้าใกล้เลยค่ะยังไม่ได้เข้าใกล้คำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเลยเพราะว่าอะไรเพราะพุทธเจ้าบอกว่าให้เรา ละซึ่งการเบียดเบียนสรรพสัตว์ ทั้งปวงใช่ไหมคะการเบียดเบียนเนี่ยมันครอบคลุมมากเลยนะเบียดเบียนเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าไปขู่กระโชกเอาทรัพย์เขาอย่างเดียวนะหมายถึงตำหนิติเตียนทางถ้อยคำความคิดและคำพูด การแสดงกิริยา ท่าทางของเราเองก็ดีนะคะดังนั้นถามว่า อาจารย์เขมมาสอนเนี่ยมาชี้แนะเนี่ยอาจารย์เขมทำได้ไหมบางอย่างอาจารย์เขมทำได้อาจารย์เขมมาชี้แนะแต่บางอย่างอาจารย์เขมยังไม่ผ่านการทดสอบยังไม่ก้าวเข้าขั้นเขมก็ได้แต่เตือนเพราะว่าเขมเองก็ก้าวผิดอยู่หลายอย่างเพราะว่าเราเองยังเป็นปุถุชนที่ยังอยู่ในการยึดหลักและนำมาปฏิบัติฝึกบ่มเพาะให้เรารู้จริงเห็นจริง สัมผัสได้จริงแบบองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อเราทำได้แล้วข้อไหนเราทำได้และวิธีไหนเราทำได้เราเอามาชี้แนะเพื่อนๆ พี่ๆ FC ที่ติดตาม เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่คนหมู่มาก และมวลชนหมู่มากนั่นเองนะคะไม่ใช่ว่าสอนเพื่อให้ถูกเรียกว่าเป็นอาจารย์ไม่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปตำหนิติเตียหรือดูถูกอัครสาวกหรือแม้กระทั่งพระสงฆ์สาวกหรือแม้กระทั่งพระเกจิเพราะเราไม่รู้ว่า บารมีของพระไตรสิกขา จะกระทำอันใดที่เป็นโทษแก่เราได้บ้างอย่างน้อยๆเราไม่ศรัทธาพระองค์นั้นๆแต่พระองค์นั้นๆมีพระไตรสิกขาห่มกายอยู่นะคะจึงไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะดำเนินการตำหนิติเตียนแล้วเปรียบเทียบกับคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะคำสอนองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ว่าแค่พระสงฆ์หรือปุถุชนคนใดก็สามารถหยิบมาใช้ได้แต่เพียงแค่ว่าจะมีบุคคลใดๆสอนชี้แนะแล้วเราหยิบเอามาใช้ง่ายเท่านั้นเองนะคะเพราะบางวัดบางสถานที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยสอนยากเข้าใจยากไม่เข้าใจบางคนถูกจริตกับวัดนี้ ทำตามแล้วเกิดผลอันมาก บางคนถูกจริตกับอาจารย์ฝ่ายฆราวาสคนนี้ถูกจริตแล้วทำแล้วเกิดผลอย่างมากเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นเข็มจึงมาชี้แนะคือคอมเมนต์เนี้ยเข็มชอบนะเข็มชอบนะเข็มไม่ได้ตำหนิเขานะแต่เพียงแค่ว่าเขาให้ไอเดียบางอย่างสำหรับมนุษย์เราว่าคนเราเนี่ย มีปัญญาเป็นของของเราเองและมีความคิดเป็นของของเราเอง เราจึงมีข้ออ้างมากมายในการที่จะตำหนิติเตียนหรือพูดคุยหรือหาข้ออ้างในการใช้ปัญญาความรู้ของเราเพื่อ ดับ คนอื่นหรือ ก่อคนอื่นให้ดีขึ้น ปัญญาที่เรามีก็ยังเป็นคำว่าอุปทานแห่งปัญญาอยู่ค่ะเราคิดว่าเราฉลาดเราคิดว่าเรารู้จริงอันนี้แหละค่ะมันจึงเป็นสิ่งที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่า ถ้าผู้ใดทำตามฟัง นะ คือฟังแล้วนะเอาไปใช้ในชีวิตจริงทำตามบุคคลนั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นสาวกของเราอย่างแท้จริง และก็ได้ของจริงด้วยเพราะว่าคำสอนธรรมะค่ะมันเป็นคำสอนมันไม่สามารถตีแผ่เป็นตัวหนังสือได้จริงในโลกใบนี้มันต้องฝึกปฏิบัติพอฝึกปฏิบัติมันจะเข้าใกล้ได้จริงพอเข้าใกล้ได้จริงมันก็จะทำให้เราอะรู้ว่าอ๋อที่พระพุทธเจ้าท่านสอนองค์คำนี้มา แล้วก็ที่พระสาวกสอนคำนี้มาอ๋อมันเป็นแบบนี้นะ มันดีแบบนี้เองนะมันเข้าใจคือมันจะ มีความพลั่งพลูเข้ามาเองโดยที่ บางทีไม่ต้องฟังใครก็ได้ค่ะนี่แหละคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าถึงจะบอกว่า ถ้าเราฟังแล้วปฏิบัติตามเราก็ได้ของจริงสัมผัสจริงรู้จริงเห็นจริง จึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสาวกของเราอย่างแท้จริงเข็มฝากความคิดนี้ไว้ให้ด้วยนะคะข้อคิดนี้ไว้ให้กับทุกท่านด้วยเพราะว่า พระสงฆ์ที่บวชกันทุกท่านนะคะมีทั้งเห็นกิเลสเห็นทุกข์เห็นช่องทางอะไรก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องของเขานะคะเพราะว่า กรรมของเรามีเป็นของของตัวกันทุกคนไม่มีใครจะไปฉกฉวยกรรมหรือคุณงามความดีของใครมาเป็นของใครได้นะคะไม่ต้องไปตำหนิหรือชี้แนะเพราะว่ากรรมนั้นมันก็อยู่กับเขาเขาก็เป็นผู้รับผลของการกระทำนั้นเองนะคะส่วนเราก็มีกรรมเป็นของของตัวและมีบุญเป็นของของตัวเช่นเดียวกัน อย่าเอาความรู้ที่เรามีไปตำหนิติเตียนผู้อื่นแต่จงเอาความรู้ของเราไปชี้แนะแล้วก่อเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ชนหมู่มากจะดีกว่า นะคะสำหรับวันนี้เข็มฝากข้อคิดนี้ไว้ให้กับทุกคนด้วยนะคะสำหรับคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าว่ามันแตกต่างกับคำสอนของพระเกจิพระสงฆ์หลายๆรูปอย่างไรจริงๆมันไม่ได้แตกต่างกันค่ะมันแตกต่างกันตรงที่ว่าพระสงฆ์นั้นยังไม่ได้เข้าสู่การปรินิพพาน นั่นเองนะคะดังนั้นท่านก็เลยดูไม่ได้เลิศเลอ perfect อะไรมากมายแต่เราไม่สามารถจะไปกะเกณฑ์ได้ว่าพระสงฆ์องค์นี้เข้าขั้นอรหันต์หรืออริยะหรือยังดังนั้นเราอย่าไปเอาความโง่เขลาของปัญญาของเราไปตัดสิน บุคคลเหล่านั้นสงฆ์สาวกเหล่านั้นเลยนะคะเพราะมันเป็นการก่อกรรมทางวาจามันเป็นการก่อกรรมวิวาทะทางวาจาให้เป็นมรดกตกทอดของเราเองนี่แหละมันไม่ได้ไปให้ใครหรอกนะคะดังนั้นเข็มจึงมาชี้แนะแล้วก็แนะนำสำหรับเม้นนี้ดีมากเม้นนี้ดีค่ะดีมากเข็มขอบคุณสำหรับ FC และเพื่อนๆที่ว่าให้การตอบรับเวลาเข็มทำคลิปออกไปแล้วมีการพูดคุยกันมีการเม้นเข้ามาเพื่อให้เกิดแหล่งแห่งปัญญานะคะแต่ ขอบคุณสำหรับคำติชมและการติดตามค่ะ